สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้กะเข้าป่าหาเห็ดคือเก่านั่นล่ะ นี่ สวยไหมจ๊ะ สวยไหม ปกติเห็ดตัวนี้เขาจะออกเป็นกลุ่มนะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่เข้าใจคือกัน โอ๊ย ว่าเพิ่นคือมาออกอยู่ผู้เดียว ทำไม บ่เหงาบ่น้อ นี่บ่ มาออกอยู่ผู้เดียวนี่ เห็ดมะนาว ซีโตรนซุป มื้อนี้บ่ได้เอาตะกร้าใหญ่มาดอก ลองออกมาย่างเล่นซื่อๆ ก็เลยเอาถุงมานำ เอามีดมานำ มาย่างออกกำลังกาย ถือพ้อเห็ด ก็พ้ออีหลีอยู่ มึง แม่เอ็มม่าเหยียบเมื่อกี้บ่เห็น <laughs> เห็ดบักนาว นี่ก็เห็ดผึ้งหวานเนี่ย กำลังตูมๆ กำลังขึ้นมา เดี๋ยวตุมุติมิ ห่วย โอ้ มันไม่ถนัดเนาะ งามงาม ฝนตกหลายมื้อกะ ฮากกะสิเน่าบ่หรือจั่งใด ต้นขาไม่ค่อยงามเลย เนี่ย เห็ดผึ้งขาลาย ดอกนิดนึง เจอเห็ดพริกซบพี่น้องเอ้ย เสียดายเจอตอนแบบอ่อนๆ นะแม่นี่เห็นบ่ แก่แล้วนี่ แก่แล้วมันก็ไม่ค่อยกรุบเท่าไหร่นะ แม่ เสียดายเนาะพุ่นนะ เพราะว่าย่างทางนี่ มาเก็บทางอันตรงข้ามนี่ ข้ามถนนบ้านแม่เอ็มม่ามานี่ บ่เคยย่างเข้ามาฮอดทางในนี่จักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยว่า อ่ะ ลองย่างมาเบิ่งหน่อยนึงว่าขาวจันทร์พานอยู่พุ่นนะ กรอบไหมนี่ เออ ดอกนี้เอาอยู่ ดอกนี้นี่ ห่วย ใครโทรมาอีกเนาะนี่ เอ็มม่านี่โทรมานี่ อันนี้ไว้ให้กวางกินซะ ไว้ให้สัตว์ป่ามากิน นั่นน่ะ เสียดายเนาะ เสียดายมาพ้อตอนมันอ่อนๆ แหม ที่เจ้าเบิ่งดูนี่ มาบ่ทันมันเฒ่าก่อนเห็นบ่ มันเฒ่าแล้วมันหนัก หนักอะไร หนักฝนตกใส่เห็นเด้ เนี่ย หนักฝนตกใส่มัน แม่เบิ่งก็ได้ ได้บ่ เอา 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 หอยมันเป็นตาได้อยู่เด้พี่น้อง นี่เด้ มันบ่มีฮอยแมงวันเด้ เอาบ่น้อนี่ ที่จริงเขาก็เอาแต่ขาก็ได้ เอาแต่เนี่ย คันเด้ คันดอกมันเน่าเขาก็เอาขามันก็ได้ แต่ว่าแม่เอม่ามักกินขาที่กรุบๆ เนี่ย อันนี้มันบ่ค่อยกรุบแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ ขาไม่กรุบแล้วไม่เอาหรอก มันหนักนะ หล่นออกมาจากเหง้ามัน หลุดมานำร่องน้ำ เห็ดเอ้ยน้อง อันนี้ ติดกันอยู่ นิ่มขามันก็ได้ เพราะว่ามันถืกฝน อันนี้ไปเจอเห็ดผึ้งเนย ผึ้งเนย ดอกกำลังแซ่บๆ เลยเฮาแกง นี่ ผึ้งเนย โอ้ย รากขาด รากขาด ใส่น้อ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้ ไปทางไหนแล้ว เห็ดเดินได้ ให้เจ้าเบิ่งนี่ เห็ดเดินได้ เมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ นึกว่าเห็ดเดินได้ อันนี้ดอกน้อยโพด เอาไว้วันหลังก่อน เนี่ย เห็ดผึ้งเนยเนี่ย เขาก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆ อร่อยเหมือนที่เคยบอกมานั่นแหละ เวลาเราต้มอ่ะ เขาสุกมันจะออกสีม่วงๆ ชมพู บางคนก็ว่าเหมือนเห็ดตายเบื่อ สีมันไม่น่ากิน ว่าซั่น คือเห็ดตายเบื่อ แม่เอมม่านี่มักกะสิว่า 4 ดาว 5 ดาวพุ้นละ คนไม่ชอบก็อาจจะให้แค่ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ ขนาดเห็ดไอ้น้อยเอง มีดไอ้น้อยแม่เอมม่าลับ เอาลับกรีดปากครกเลยเด้นี่ ยังบ่คมอยู่ อันนี้พอดีแกงเลยจ้ะ จะปุติปินี่ อันนี้แก่แล้วนี่ เห็ดผึ้งเนยแก่แล้วนี่ ไม่เอาแล้ว มันไม่กรุบแล้วพี่น้อง มันจะกลายเป็นเห็ดผึ้งอะไรไม่รู้ เพราะว่ามันแก่แล้วมันก็จะไม่กรุบนะจ๊ะ โอ้ย เสียดายเนาะ ยังน้อยอยู่ แล้วจกขึ้นมาทำไมเนี่ย ทำไมไม่เอาไว้เนี่ย วางอยู่นี่ก่อนเด้อ มันลงตะลิ่งห้วยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มันลงตะลิ่งห้วย แต่ฝั่งห้วยแล้ว แต่วันนี้คิดว่าจะไม่แกงหรอก จะต้มแล้วก็เข้าช่องฟรีซเลย เพราะว่าอันที่แกงวันก่อนนี่ยังเข้าตู้เย็นอยู่ กินยังไม่หมด กินอีกสองมื้อก็จะหมด สองคาบนะ กำลังขึ้นอยู่เนาะ เห็ดผึ้งเนยเนี่ย โอ้ย อันนี้ทากน้อยกิน เห็นบ่พี่น้อง ทากน้อย เอาคือเก่านั่นแหละ เธอกินไปแล้วเยอะแล้ว แบ่งกันกับฉันแล้วกัน <laughs> แบ่งกันกินคนละหน่อยสองหน่อยนะจ๊ะ อันนี้เหมือนจะแก่แล้ว ดูก่อน เห็ดผึ้งเนยอันนี้ก็ได้ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง ไม่เอาหรอก คนเก็บก็แก่แล้ว บ้า ใครยังมาเอาเห็ดแก่อีกเนาะ เนี่ย เห็ดผึ้งหวานหนึ่งครอบครัว นี่บ่ได้เอาดอก น้อยโพด เสียดายเนาะพี่น้อง มันแก่ มันเฒ่าขึ้นมา แก่แล้ว แก่เลย เอาไม่ได้แล้ว หญ้ามอดตัวนี้ แม่เอม่าช่วงใกล้ๆ คริสต์มาส ช่วงคริสต์มาสเนี่ย แม่เอม่ามาเก็บไปประดับเด้อนี่เด้อ ประดับบ้าน ประดับต้นไม้ จะได้ประหยัดเงิน เราจะได้มีเงินฝากธนาคารเยอะๆ <laughs> บ่แม่น เราจะได้มีเงินพาลูกเราไปเที่ยว อันนี้เจอเห็ดพริกซบ ก็คือเห็ดขี้แมงวันนั่นแหละจ้ะ เห็นไหมเนี่ย รอยกวาง รอยนก ก็มากินได้นี่ แก่แล้วนี่ เห็นไหม โอ้ย แก่แล้ว แก่แล้ว เอาคือเก่า แก่แล้วก็ไปต้มเข้าช่องฟรีซ ไปหาเห็ดมาแล้วกะสิตำ เห็นบ่ ตำอิหยัง ไม่ใช่ตำบักหุ่งเด้อ ตำหัวโคโลบี้ แล้วก็ใส่เนี่ย ตำหัวโคโลบี้ใส่หูหมูเนี่ย แล้วก็จะใส่ข้าวปุ้นด้วย ข้าวปุ้น แต่ต้องเยาะเยาะเยาะตรงนี้ให้มันนัวๆ ก่อน ใส่ข้าวปุ้น ใส่ข้าวปุ้นทีเนี้ย จะเป็นตำซั่วโคโลบี้ ใส่หูหมู ยอกยอกแบบนี้นะ วันนี้ไม่มีคนถือขากล้องให้นะคะ แล้วก็ขี้เกียจเอาไปตั้งด้วย เอาแบบนี้แหละ บักเขือเทศเบิดเด้อ สีก็เลยบ่ค่อยได้ปานใด บ่ได้ใส่อันปาปริก้านะ เมื่อวานใส่ปาปริก้า แซ่บแซ่บ จัดจ้านในย่านนี้ ไปหาเห็ดกลับมาแล้ว แล้วแม่เอมม่าจะต้ม บ่ทันได้ต้มอยู่ ล้างแล้วก็ต้ม จะทำกับข้าวให้ลูกก่อน ช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่เนาะ มันแย่มานานแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้องแบบรัดเข็มขัด รัดจนผอมอะ แม่เอมม่าช่วงนี้ผอมมากเลย เพราะว่ารัดเข็มขัด ก็เลยต้องทอดกระดูกไว้ให้ลูกจ้ะ ไม่ใช่ทอดเนื้อนะ ทอดกระดูกหมู ทอดกระดูกหมูก็อร่อยนะ เพราะว่าใส่น้องชูเยอะๆ ก็อร่อยแล้วเนาะ จะว่าบ่ สุกแล้วหม้อหนึ่ง หม้อนี้ยังไม่สุกเลย ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้ว สิต้มแล้วแช่ช่องฟรีซ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เห็ดได้จากอันที่ว่าไปเที่ยวน้ำตกนะ จะไปลองไปเล่นน้ำตกแล้วเห็นนะ คันทาแลนนี่แหละ แล้วก็เห็ดขี้แมงวัน แล้วก็เห็ดผึ้งขาลาย ล้างแล้วต้มแช่ช่องฟรีซนำกัน เนี่ยจ้ะ ต้มเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะล้างเข้าช่องฟรีซ ก็จะได้ประมาณหนึ่งแกงแหละพี่น้อง ถ้าเราแกงใส่หน่อไม้ก็จะได้แกงใหญ่เลยเนาะ นี่ ล้างแล้วสองน้ำ แล้วก็ใส่กระชอนด้วยจ้ะ ให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็ให้มันเย็น แล้วก็จะใส่ถุงเข้าช่องฟรีซเด้อ กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาแล้ว ตำหูหมู เด็กน้อยก็กิน ทอดกระดูกหมูแล้ว แม่ว่าต้มแล้วก็เย็นแล้วเด้อ เย็นแล้วเราจะเข้าช่องฟรีซเนี่ย ได้แกงหนึ่ง มันก็จะมีเห็ดขี้แมงวัน แล้วก็มีเห็ดเนย เห็นบ่ เห็ดเนยเวลาต้มแล้วจะสีชมพูม่วงๆ แล้วก็เห็ดมันปูนี่ เห็ดคันทาแลนที่ว่าไปเล่นน้ำตกนะ เที่ยวน้ำตกแล้วมันได้มาสามสี่ดอกนะ <laughs> นี่แหละ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว แม่เอมม่าก็จะเขียนวันที่ ว่าวันที่เท่าไหร่ แล้วก็มันก็มีเห็ดอะไรมั่ง มีเห็ดขี้แมงวัน เห็ดมันปู เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งหวาน เห็นบ่ แม่เอมม่าก็ใส่เข้าช่องฟรีซกันเด้อบัดนี้ อย่าหัวเราะช่องฟรีซแม่เอมม่าเด้อ พุ้นน่ะ หกหกจะมันบาท่าไก่ต้มปู ไว้ใส่ตำหูหมู แล้วก็อะไรต่อนะ ไอเห็ดงวดก่อน ไอลูกชิ้น ลูกชิ้นทำเองนะ อันนี้ของลูกชาย มีกุ้งด้วย ถ้าเกิดว่าตรงนี้เต็มแม่เอมม่าก็จะไปไว้ข้างล่าง เนี่ย มันแข็งแล้วเราจะกินปีหน้า หรือว่าตอนไหนช่วงหน้าหนาวหิมะลงก็เอาไปละลายเด้อ ไปละลายครึ่งชั่วโมงก็แกงได้แล้ว นั่นละ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอัน ว่าสิบ่ไปแล้วแหละพี่น้อง เก็บเห็ดก็ได้ แต่ว่าอดใจไม่ได้ อดรนทนบ่ได้พี่น้อง อยากไปก็ยังว่า <laughs> ปกติแม่มาจะเข้าป่าวันพุธพฤหัสเนาะ แต่ว่าบัดนี้อดใจบ่ได้ก็เลยลองไปเนี่ย เลาะเล่นซื่อๆ วันจันทร์น่ะ ก็เลยได้มานั่นแหละพี่น้อง ได้มาหน่อยนึง นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้า บ่มีหยังดอก ชีวิตอันของเมียฝรั่งอัน คือแม่เอมม่าก็ได้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มารับมาชมให้แม่เอมม่าด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เห็ดมันปูดำแห้งแล้วนี่ เห็นไหม ใส่ถุง แล้วก็มัด ไม่ให้อากาศเข้า เพราะว่าแม่เอมม่าบ่ใส่อันช่องฟรีซไว้เนาะ เพราะมันแห้งแล้ว ช่องฟรีซมันสิเต็ม งัด มันแห้งแล้ว หวังว่าคงไม่เสียนะ จะมัดแบบว่าอย่างดีบ่ให้ลมเข้าพี่น้อง เอาไปฝากแม่อยู่เมืองไทยปีหน้า ถ้าโรคโควิดมันโอเคเด้อ น้ำตกพันล้าน แห้งคักนะ กรอบๆ สามสี่แดด แดดแห้งๆ